เปิดเซฟสินทรัพย์สาระตั้ม 1,148 ล้านบาท โปรไฟล์สุดเลิศ แจ๊คกี้พร้อมเป็นสเปคค่ะ กระแสข่าวลุ้นคนรักคนบันเทิงระหว่างนักแสดงสาวแจ๊คกี้ชาเคอลีน กับสาระตั้ม ยูทูบเบอร์ชื่อดังและนักธุรกิจหนุ่ม หลังปรากฏภาพร่วมเฟรมถ่ายรูปเมื่อนักแสดงสาวบีมาติกา ได้พาไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ซึ่งหนุ่มสาระตั้มเป็นเจ้าของฐานเศรษฐกิจ ได้ตรวจสอบข้อมูลการทำธุรกิจของสาระตั้มผ่านระบบการวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทครบวงจร จากฐานข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้า พบชื่อสาระตั้มแจ้งเร็วเป็นกรรมการบริษัททั้งหมด 5 บริษัทค่ะ ได้แก่ 1. บริษัทณัฐกรเวิลด์จำกัด ประกอบกับธุรกิจขายและให้เช่าบ้านพักหอพักแฟลต อาคารชุด อาคารสำหรับการประกอบการพาณิชย์ จดทะเบียนตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน 2557 ด้วยทุนจดทะเบียน 915 ล้านบาท จากการตรวจสอบข้อมูลงบการเงินในปี 65 พบว่าบริษัทนั้นมีสินทรัพย์รวมแล้ว เป็นหลักหลายพันล้านกันเลยทีเดียวค่ะ 2. บริษัทนิชดาคลับจำกัดประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และขายอาหารเครื่องดื่มและสถานออกกำลังกาย จดทะเบียนตั้งแต่เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2546 ด้วยทุนจดทะเบียน 450 ล้านบาท จากการตรวจสอบข้อมูลงบการเงินในปี 65 ค่ะ พบว่าบริษัทนั้นมีสินทรัพย์รวมกว่า 600 ล้านบาทค่ะ รายได้รวมแล้ว 100 กว่าล้าน 3. บริษัทนิชดาพร็อพเพอร์ตี้จำกัดประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการเช่าและการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ จดทะเบียนตั้งแต่วันที่ 3 มกราคม 2534 ด้วยทุนจดทะเบียน 3,299 ล้านบาท จากการตรวจสอบข้อมูลงบในการเงิน ปี 65 พบว่าบริษัทนั้นมีทรัพย์สินรวมกว่า 5,000 ล้านบาทค่ะ 4. บริษัทบ้านนิชดาจำกัดประกอบธุรกิจการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ จดทะเบียนตั้งแต่วันที่ 6 มีนา 2530 ได้จดทะเบียน 830 ล้านบาท อันดับ 5 บริษัทรักษาความปลอดภัย นิชดาธานีจำกัด ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ จดทะเบียนตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคม 2535 ด้วยทุนจดทะเบียนทั้งหมด 650 ล้านบาท จากการตรวจสอบข้อมูลงบการเงินในปี 65 พบว่าบริษัทนั้นมีทรัพย์สินรวมกว่า 600 ล้านกว่าบาทค่ะ